แม่เฟื่องแม่เฟื่องใจเย็นๆใจเย็นไม่ชมไม่ชม ไม่ชม ไม่เป็นไรใช่หรือไม่ ฮะ
ไม่เป็นไรจ้ะ รีบไปต่อเถอะใกล้ถึงแล้ว
ขอโทษ มา
ใจเย็นๆไม่ชมไปก่อนนะ เบาๆนะเบาๆนะ
ไอ้ขุนสิงห์ ในที่สุด ข้าก็ตามเองทัน ข้านึกอยู่แล้ว ว่าเองต้องมาทางนี้ ที่ช่องเขามรณะเองอาจจะโชคดี แต่ครานี้ไม่เป็นเช่นนั้นแน่
ไม่ชมแม่เฟื่อง ขึ้นไปก่อนไม่ต้องรอข้าเร็วๆไป
มันจะหนีไปแล้วขอรับกรุงเทพ
ระวังนะขอรับคุณเทพ
ไอ้ยาเรียกว่ามาคุยกันข้างบนลีจะลีกว่านะ ขึ้นตกไปไม่เหลือซากแน่ๆฮะ
หุบปาก
พี่สิงห์รีบขึ้นมาพี่สิงห์
ไม่ต้องห่วงข้า
มือสั่นเยี่ยงนั้น เองจะปกป้องใครได้
สงสัยอาการลงแดงกำเริบอีกแน่ๆ
ห้ามเลยขอรับ ห้ามมันขอรับ เอ็งบอกข้ามาประเดี๋ยวนี้ ว่าไอ้ธินกรอยู่ที่ใด ถ้าเอ็งไม่อยากตายอย่างทรมาน
โอ้ย เจ้าชายธินกรไปทำอะไรให้แกนักหนาฮะแกถึงได้ตามจองล้างจองผลาญขนาดนี้
ไม่ใช่เรื่องของเอ็ง
ที่มันตามจองล้างจองผลาญเจ้าชายธินกร ไม่ใช่เป็นเพราะอะไรหรอกแม่เฟื่อง เพราะมันกลัวไง
เอ็งพูดบ้าอะไร คนอย่างขุนเทพไม่เคยกลัวใคร
เอ็งแน่ใจหรือ เท่าที่ข้ารู้มา เอ็งกลัวแม้กระทั่งน้องสาวของตัวเองเพราะน้องสาวเก่งกว่า แล้วที่เองกลัวจะแพ้เจ้าชายธินกร เพราะว่าถ้าหากเองแพ้ พ่อเองจะไม่รัก
เอ็งหยุดพูดประเดี๋ยวนี้
และสิ่งที่มันกลัวที่สุดก็คือ เองกลัวเจ้าชายธินกร ไปทวงบัลลังก์คืนจากพ่อชั่วๆของเอง
หุบปาก
คุณเทพขอรับ
ไอ้ยา
เอาไอ้ไปช่วยคุณเทพแล้ว
เองนี่ไม่มีเปลี่ยนเลยจริงๆ สุดท้าย เองก็ขาดสติเพราะความโมโหของตัวเอง คนอย่างเองไม่มีวันชนะเจ้าชายธินกรได้
คุณเทพขอรับ ลุกขึ้นขอรับคุณเทพ
เฮ้ย
พี่สิงห์พี่สิงห์
ผู้ชม
พี่สิงห์
แค่นี้
พี่สิงห์ขึ้นมา
เขาไม่เป็นไร
พี่สิงห์ พี่สิงห์ปีนขึ้นมาเร็วๆจ้า พี่สิงห์ขึ้นมาจ้า
ไหวไหมพ่อสิงห์
ไหวเข้าไหว
พี่สิงห์ อุ้ยพ่อสิงห์พ่อสิงห์ถูกยิง
พี่สิงห์ ถูกยิงนี่ เจ็บมากไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไร แผลแค่ถาก
และเหตุใดจึงทำอะไรไม่คิดอยู่ๆก็ตัดสะพานไม่ห่วงชีวิตตัวเองบ้างหรือนี่ถ้าพี่ตกลงไปอ่ะจะเป็นอย่างไร
ใจเย็นๆแม่ชม ข้าก็อยู่ตรงนี้แล้วอย่างไร
ฉันกลัวพี่จะเป็นอะไรไป สัญญากับฉันนะ ว่าจะไม่ทำเช่นนี้อีก
ข้าสัญญา
ทำแผลก่อนไหม เดี๋ยวเลือดก็ไหลออกหมดหัวใจเอ้ยหมดตัวหรอก
แผลนิดเดียวเอง
ก็ใจมันเต้นแรงอ่ะเลือดก็ไหลแรง
นิดเดียวเอง
ใกล้หัวใจนะ
อุปสรรคหากคนรักให้พิสูจน์แผ่นฟ้า มหาสมุทร ไม่อาจจะหยุดหัวใจ ข้ามแผ่นฟ้ามหาสมุทร จะไปให้สุดเพื่อเธอ จะตามหาดาบอาญาสิทธิ์เพื่อมาพิชิตใจ